โอ้โหตัวดำปี่มองไม่เห็น ทำไมหน้า <laughs> What the hell ทำไมหน้าเป็นงั้นวะ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำลาวาบักร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ตอนผมอัดคลิปเนี่ยก็มีเสียงนกร้องเข้ามาในไมค์บ้างนะหรือไม่ก็อาจจะเยอะมากจนเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับนะผมเล่นเวอร์ชันใหม่แล้วผมรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ว่ามันดูไม่ค่อย smooth เลยเฮ้ยมันมีแต่ VR จริงดิ มึงล้อกูเล่นปะเนี่ย <laughs> มีแต่ VR จริงด้วย23คน เรียว โอ้ย No No my sword ไอ้สัตว์เอ้ยจับยากจังวะ จับแทงมา No ดับกู คือแม่งถ้าผมเปิดเสียงให้คนดูคนดูจะได้ยินเสียงไมค์เว้ยแม่งมันเลยอัดหูผม3รอบแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเอ้ย หาขวดนมหาขวดนม หาใหญ่หาใหญ่มองหา มองหานี่ขวดนมอยู่กับผมคนดูเขายังหาขวดนมอยู่เลย มองหาทั่วมองหายายขวดนมหายไปไหนวะเอ๊ะขวดนมหายไปไหนวะ หาใหญ่หาใหญ่ หาไม่เจอดิหาไม่เจอดิ อยู่นี่ไงน้องมันงมหาทั่วแบบเลยหาขวดนมไม่เจอ เฮ้ยลองหยอกล้อหน่อย ฮึบฮึบ หาขวดนมไม่เจอดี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 หาขวดนมไม่เจอหาขวดนมไม่เจอ ฮึบฮึบ งมหา งมขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยมันจ้าเหลือเกิน ไอ้ โอ้ยแดดมันจ้ากันดู มันจ้ามากแล้วมันแหลกมากเลยอ่ะเหม็นหนุกเลย เฮลน่ะ อ๋อ โอ้ แหลกเหรอแหลกเหรอแหลกแหลกเหรอฮะแหลกเหรอ แหลกเหรอ เดี๋ยวปะล่ะมาดิมาดิ แล้วก็โดดเข้าไปทำไม แล้วทำทำไม แล้วก็ตายใช่ไหมอ่ะขึ้นไป เออนั่นแหละ เออ โอ้ โนชิบหายแล้ว อ๋อโอเคสุดยอดสุดยอดเอ้ยเกือบแล้วมึง เห็นนี่เปล่า เห็นนี่เปล่า นี่คืออะไร อ่ะช่วย เดี๋ยวหาว่าใจร้าย เมื่อยขึ้นไป เร็วผมเมื่อย ขึ้นไป เหนื่อยละ เฮ้ยมาไวจังอ่ะคนเนี้ย เอาตัวเองเป็นบันได <laughs> เอาตัวเองเป็นสะพานแน่นะ ฮัลโหล เฮ้ยสุคุนะ เฮ้ยโอ้ my special เอาไว้อ่ะ เอาไว้อ่ะ เอาไว้อ่ะเอาไว้อ่ะเอาไว้อ่ะ เอาไว้อ่ะ เอาไว้อ่ะ เฮ้ย โอ้ อะไรวะ นั่งละ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี โอ้ย โอ้ โอ้โอ้นอนตรงเตียงก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยรู้สึกสบายไม่เคยนอนใน VR สบายขนาดนี้มาก่อนเลย เฮ้ยมาอิโตะ ไอ้มาอิโตะ อืม อืม อืมอืมอืมโดดโดดโดด เอ๊ะ แล้วจะเดินทำไมเล่า โดดสูงจ้า โอ้ตัวจมเลยเอ้าไปนู่น เฉยเฉย โอ้ยตัวจม ไม่พี่ขอโทษอย่าทำอย่าหนีอยู่ไหนวะ ฮะ ว้าว มองหน้ากันแล้วจูบหมายความว่าไงวะมีแต่แก เฮ้ย ขอ What a milk กุ้ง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  กินไหมตื่นปากเป็ดงำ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  งำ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 เอาไหมล่ะเอาไหมอ่ะ ฮึบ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  โอ้ยยืนบนเตียงแล้วแบบคุมตัวไม่ค่อยจะอยู่เตียงมันเด้ง ต้องเล่นท่าโชว์ไหมอ่ะไม่ โรนโด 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 ขอสักทีได้ไหมโรนโด please แม่งมาแล้วล่ะ ขโมยเลย มันข้างจัดอะโรนโดกู โอ้ โรนโดเหลือน โรนโดเหลือนจ้าปิดแม่งเลยปิดบังหน้าบังหน้า